สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sexercise นะครับผมประจำวันเสาร์นะฮะพรุ่งนี้จะได้หยุดอีกแล้
สวัสดีค่ะ เซ็กซ์ไซ เย
ว
้
ล้อเล่นนะฮะแต่ว่าพรุ่งนี้เราก็ยังมีเทปรายการอยู่
เราหยุดแต่ว่าคุณผู้ชมยังได้ดูเราอยู่
เราหยุด
และขอบอกไว้ว่าวันพรุ่งนี้นะอัดแน่นไปด้วยความรู้สำหรับคุณผู้ชายคนไหนนะที่แบบว่าทำไมไม่เข้าใจผู้หญิงคนนี้สักทีหล่อนเป็นอะไรนักหนาอารมณ์แปรปรวนต้องดูวันพรุ่งนี้ค่ะ
ใช่ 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 ถูกต้องครับผมนะฮะว่าอารมณ์ผู้หญิงฮอร์โมนผู้หญิงเนี่ยที่คุณผู้ชายควรจะรู้นะฮะพรุ่งนี้คุณมาหาคำตอบได้ที่ Sexercise นะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าสำหรับวันนี้นะฮะอยู่กับผมครับบ้านนวัฒน์ศักยธนาสิทธิ์ครับผม
ลูกปลาจามจุรีแจ้งส่วนค่ะ
ใช่แล้วนะฮะอยู่ด้วยกันเป็นประจำเลยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะฮะ 2 ทุ่มถึง3ทุ่มครึ่งนะครับผมนี่
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
PSI ช่อง 90 ครับ
ใช่แล้วค่ะหรือว่าถ้าใครอยากติดตามพวกเราตลอด 24 ชั่วโมงนี่ลูกปลาแนะนำเลยอย่างที่เคยแนะนำทุกวันคือ
ครับ จ้า
ให้โหลดแอปพลิเคชัน MVTV ติดมือถือของคุณไว้ค่ะไม่ว่าคุณจะไปไหนก็สามารถดูพวกเราได้ตลอด
ครับ
24 ชั่วโมงรวมถึงสาวๆในช่อง Sexy Woman TV ค่ะ
นี
แล้วก็พี่บาสโหลดได้ทั้ง
่
Android แล้วก็ iOS ด้วย
ใช่ครับผมไม่ว่าคุณจะมีตระกูลซัมนะฮะหรือตระกูลแบบว่า
ใช่หรือตระกูลผลไม
ผล้ไม้นะฮะได้หมดเลยนะครับผม
หรือว่าจะเป็นตระกูลอันนี้ก็ได้โนโน
ตระกูล
ได้หมดได้หมด
ได้หมดได้หมดขอให้เป็นแบบว่า Android
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะตระกูลพวก Android ทั้งหลายเนี่ย iOS นะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้เลยแล้วถ้าเกิดคุณนะฮะไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของโลกใบนี้เนี่ยคุณก็จะได้ดูช่อง
iOS อะไรเงี้ย ค่ะ
Sexy Women TV
ใช่แล้ว
แบบนี้ชัดๆเลยนะครับผมตลอด
ฮะ
24 ชั่วโมงครับผม
ค่ะและที่สำคัญนะคะวันนี้ลูกปลาก็อยากขอฝากแฟนเพจรายการของเราไว้นิดนึงค่ะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับช่อง
ครับ
Sexy Model TV ที่เคยไปไลฟ์แล้วของแฟนเพจเนาะแฟนเพจ Facebook Sexy Model TV ก็สามารถยังเข้าไปไลฟ์ได้อยู่และลูกปลาก็อยากจะขอให้เข้าไปไลฟ์อีกนึง
ครับ ถูกต้อง ครับ อีกสักนิดนึงนะไหนๆก็จะไปไลฟ์แล้ว
ของรายการเรา
เข้าไปเลยครับ
ค่ะ
search คำว่า Sexercise by Sexy Women TV นะครับผมนี
เข้าไปไลค์กันเยอะๆนะอย่าลืมว่าเข้าไปไลค์กันเยอะๆนะคะ
่ ตอนนี้100 กว่าแล้วนะฮะ100กว่าแล้วนะฮะ
เวลาลูกปลาลงรูปก็จะเห็นพี่ๆหรือว่าเพื่อนๆที่ดูอ่ยู่ก็บอกว่าดูอยู่ทุกวันเลยก็อย่าลืมนะถ้าวันนี้ดูอยู่ก็เข้าไปไลค์เพจให้ด้วย
ใช ถูกต้อง คลิกไลค์คลิกไลค์คลิกไลค์เยอะๆนะฮะไม่แน่หนึ่งไลค์ของคุณอาจจะได้
ใช่ค่ะ
love จากพวกเราหรือว่าลูกปลาก็ได้นะครับผม
เพราะว่าอันนี้เราก็เป็นรายการเราเราก็จะดูเพจโดยตรงเราก็จะสามารถมองเห็นได้ด้วยว่าใครมาเม้นอะไรกดคลิกไลค์นู่นนี่นั่นนะคะ
ถูก ใช่ครับผมนะฮะอ่ะก็ลองดูแล้วกันนะฮะถ้าเกิดหรือว่าอย่างที่บอกกันไว้ว่าวันอาทิตย์เนี่ยเราจะมีการทำเทป
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเกิดมีแบบปัญหาอะไร
ค่ะพี่บาส
ที่แบบว่ามันค้างคาใจแล้วแบบโทรมาไม่ติดสักทีไปฝากไว้ที่หน้าเพจได้เลยนะฮะรับรอ่งว่าทุกวันอาทิตย์เราจะมาไขข้อข้องใจหรือไม่ถ้าเกิด
อื ม ใช
ปัญหาคุณเร่งด่วนเนี่ยเราอาจจะแบบว่าวันต่อไปวันรุ่งขึ้น
วันรุ่งขึ้นก็ได้เลย
เอามาพูดคุยกันเลยนะครับผมนี
แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะรวมๆไว้วันอาทิตย์เพราะว่าอาทิตย์เป็นเทมเทปมากกว่า
่ ใช่ ใช่ครับผมนะฮะเดี๋ยวเป็นช่วงแบบว่าตอบปัญหาคนทางบ้านอะไรอย่างนี้อนาคต
ให้มันดูมีสาระนิดนึงปกติเราก็แบบว่าไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่
ใช่ครับผม บ้ามีสาระสินะฮะเพราะแต่ละสายที่โทรเข้ามาทาง 021182377 เนี่ยมีสาระกันทุกคนแหละฮะ
เราก็เปิดให้คุณผู้ชมโทรเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกับประเด็นได้ทุกชั่วโมงของเราที่เราจัดตลอ่ด
ครับผม ใช
90 นาทีนี้เลยที่ 021182377 แต่ว่าวันนี้
อ่ะ ถือว่าเป็นวันหยุดครับผมนะฮะหลายๆคนเนี่ยนะครับผมไม่ได้ทำงานและพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดของใครหลายๆคน
ไม่ หรือไม่ก็วันนี้อาจจะเตรียมตัวไปเที่ยวก็ได
ใช้่นะฮะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคือแบบว่าน่าจะไปแบบถ้าไม่ไปแบบสังสรรค์กับเพื่อนนะ ก็อาจจะไปนั่งดูสาวบางคนก็อาจจะไปนั่งดูหนุ่มบางคนก็อาจจะแบบว่าไปล่า
ก็ไปไหน บางคนก็ไป ล่าเรียกไปล่าเหยื่อล่าเหยื่อ
เรียกว่าไปล่าเลยนะฮะคือพร้อมหรือยังนะถุง
อือฮึ
ยางเนี่ยพร้อมไปนะครับผมแต่ว่ากว่าจะถึงขั้นนั้นได้เนี่ยนะครับประเด็นของเรามันอยู่ตรงนี้ครับผม
ค่ะ อยู่ตรงนี้เลยคือคุณมีลีลา
คุณ
ในการจีบสาวในที่เที่ยวอย่างไร
<coughs> ใช่ครับผมนะฮะคุณมีลีลาในการจีบสาวในใช่ครับผมในที่เที่ยวอย่างไรนะฮะอันนี้มัน
สาวหรือหนุ่ม
back to the basic เลยดีกว่านะครับผมถ้าสำหรับผมเนี่ยง่ายไม่
แบ็ค
back to school
พี่บาสไป หาในที่เที่ยวเหรอ
ฮะ
ไปหาในที่เที่ยวเหรอถามจริง
ไม่เคย ไม่เคยได้จากที่เที่ยวเลยเชื่อไหมจริงๆแล้วหน้าอย่างผม <laughs> ทุกคนคิดว่า
ได้จากไหนอะได้จากสตู
<coughs> ได้จากมาทำงานด้วยกันนั่นแหละฮะแล้วก็สานสัมพันธ์กันต่อไป
ไม่มีทางมีแน่นอนค่ะ
ไม่คือ <coughs> เวลาที่ไปที่เที่ยวเนี่ยง่ายนิดเดียวเลยนะครับผม
ค่ะ ยังไงคะ
หามุมให้เหมาะๆครับแล้วก็พยายามหันหน้าให้เยื้องกับผู้หญิงไว้นะครับผม
ให้เหยืองเพื่อที่จะให้เขามองเห็นเรา
ใช่ <coughs> ใช่แต่ว่าเราอย่าเพิ่งรีบนะถ้าเกิดเป็นผมผมไม่รีบผมก็จะแบบมองไปมองมามองไปมองมา
ค่ะ อ่าฮะ
ดูสักครึ่งชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงก่อนว่า มีตัวผู้ตามมาหรือเปล่าครับนะ
อื
<laughs> ถ้าเกิดโอเคสักครึ่งชั่วโมง45นาที
ม ค่ะ
ไม่มีผู้ชายแน่นอนสาวล้วนทั้งโต๊ะรับรอง
เออ
วันนี้อาจจะมีเอ้ยพับโต๊ะพับโต๊ะหรือว่าชนโต๊ะได้นะครับผมยุบรวมยุบรวมมันได้คือ
อื ม ค่ะ
แรกๆจะต้องแบบว่าสายตามองกันก่อนนะฮะสำหรับผมนะมองกันก่อน
อือฮึ เออ
มองกันเลยถ้าเกิดโอเคมีการยิ้มให้กันเล็กๆน้อยๆเนี่ย step ต่อไปคือเข้าไปชนแก้วนี่นะฮะ
ค่ะ เข้าไปชน
เคยเจอหนุ่มเข้ามาขอชนแก้วไหมครับ
เยอะแยะไปทำงานชนตลอด
เออ รู้สึกไงไม่ได้รู้สึกอะไร
ไม่ได้รู้สึก ขอชนแก้วหน่อยครับพวกเราก็ยื่นแก้วมาให้เพราะเราเปิดเพลงอย่างนี้ใช่ป่ะยื่นแก้วให้แล้วก็ค่าเขาก็กะจะให้เรากินแก้วเขาแล้วก็ค่าแล้วก็เอาไปวางไว้ข้างหลังแล้วก็หยิบแก้วเรามากิน <laughs> แล้วตายเฉยนะคุณผู้ชม
เออ ฮะ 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 เออ เออก็บอกพี่ครับผมถ้าเกิดจะ
หนูไม่ได้รังเกียจค่ะหนูกลัวไวรัสตับอักเสบบี
เออ ถ้าเกิดจะให้กินกรุณาเอาแบงค์ห่อแก้วมาด้วยนะครับผม
เอ้ยมันก็มีแบงค์มาเหมือนกันซดอึกอึกอึก
เออ จะได้จำได้จะได้
ชอบมากเลย private party แบงค์พันร้อยแบงค์พันร้อย
เออนะฮะวันหนึ่งได้แบบว่าเยอะแยะมากมายนะครับผม
เจงวันนั้นลูกปลาเคยไปทำ private party นะแบงค์ร้อยอย่างนี้แหละแต่มาทีละ500อย่างเงี้ย
ฮะ โอ้โหวันนั้นนี่แบบว่าทิปนี่ไม่ต่ำกว่า5-6 พัน
ไม่ถึงหรอกก็แค่ 3,000 กว่าบาทแต่คือแบบว่าโห 3,000 กว่าบาท
โอ้โห อิ่มละอิ่มละจริง นะฮะคืออันนี้คือค่าแรงต่างหากไง
แค่ทิปนะ ค่าแรงต่างหากนี่แค่ทิปนะ
นะครับผมเออดีไม่ดีนะวันนั้นได้เป็นหมื่น
ชั่วโมงเดียวด้วย
ถูกต้องนะฮะโอ้โหนี่ชั่วโมงเดียวเขาเมาหนักกันขนาดนั้นเหรอ
จริงไม่ยังไม่รวมกับคนอื่นอีกนะเขาก็จะมีสาวๆมาเป็น private ของ ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันเขาเป็นเจ้าของอาบอบนวด
ครับ ผลิตภัณฑ์หนึ่งอ๋อหมุมนวด
เจ้าของอาบอบนวดที่ใหญ่พอสมควรถ้าพูดชื่อก็คงจะรู้จัก
ครับ ฮะ นั่นน่ะ
แล้วไปวันเกิด
โอ้โห
เพื่อนๆเขาโหทิปหนักมาก
ไม่ชวนพี่ไปบ้างอะ
จะชวนไปได้ยังไงเขาจ้างไปเปิดเพลง
พี่ไปนั่งดู อ๋อเหรอบอกว่านี่เป็นเด็กยกเครื่องเด็กยกเครื่อง
เฮ้ยเด็กผู้ชายห้ามเข้าที่เขาไปด้วยคือผู้จัดการส่วนตัวที่เป็นผู้หญิง
อ๋อเหรอ บ้า ก็พูดไปนั่นล่ะ
กระเทยก็ห้ามเข้าที่นั่นไม่มีผู้ชายเลยยกเว้นบ่อย
จริงเหรอ ตายเลย
แม่ บ้านก็มาดูนะว่าดูลูกปลาเปิดเพลงแล้วก็ดูแบบว่าคอยดูแลความสะดวก
เออนะฮะอ่ะโอเคไม่เป็นไรคือเนี่ย step ต่อไปเห็นที่ผมบอกว่าชนแก้วอันนิดนึงนะฮะพอชนแก้วเสร็จปุ๊บอาจจะแบบว่าถ้าเกิดเขาแบบมีการเข้าไปมีการสนทนากัน
ค่ะ
step ต่อไปอาจจะแบบขอเบอร์ขอไลน์นะฮะมันก็จะเป็น
ค่ะ
step นี้ถ้าอันนี้คือ basic basic
เดี๋ยวนี้มีวิธีใหม่แล้วนะพี่บาสถ้าสมมติว่ามีแอปพลิเคชันบนมือถือนะคุณผู้ชมเราไม่ต้องไปขนาดนั้นเลยมันมีโปรแกรมมานี้มาใหม่จะแนะนำเพื่อนลูกปลาได้แฟนจากโปรแกรมนี้ค่ะ
ครับผม ครับ ครับ ฮะ อะไรบีทอกเหรอ
BeeTalk ถูกต้องพี่บาสไม่ต้องไปขอเบอร์ไม่ต้องขอไลน์แล้วคุณผู้ชมง่ายมากสมมติเจอสาวเล็งมันไว้ถ้ามันใช้สมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่นนะมือถือว่าจะเป็นซัมต่างๆ look around ไปเลยถ้า
โอ้ ย เขย่าเลย ฮะ ฮะ ลุกอัลลาวไปเลย อ่า
เดี๋ยวนี้เขาต้องมีการโหลด BeeTalk คุณผู้ชมก็ลองเข้าไปเขย่าเขย่าเขย่าดู
ฮะ เออ
ไม่แน่อาจจะเจอเธอแล้วก็แกล้งทักไปใช่นั่งอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าครับด้วยเนี่ยง่ายกว่าเดิมอีกคุณผู้ชม่
นั นนะฮะ
ง่ายกว่า
ลุกอัลลาวลุกอัลลาว
เพื่อนลูกปลานี่อยู่อย่างนี้เล่าให้ฟังก่อนพี่บาสทาวอินทาวอยู่ทาวอินทาว
ฮะ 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 ฮะ
นะนั่งสอนดีเจเป็นอาจารย์ได้แล้วเรียนเก่งอยู่สอนไปสาวอยู่แถวประมาณลาดพร้าว
จ้า ฮะ อ่า
มีทอล์กเจอกันเป็นสาวมีชื่อพ่วงท้ายด้วย
นั่น คือผู้หญิงกับผู้หญิงเหรอนี้
ไม่ผู้ชายอะผู้ชายกับผู้หญิงรับสายโทรศัพท์ก่อนค่อยเมาต่อนะคะสวัสดีค่ะ
อ๋อผู้ชาย เออ นะฮะอ่ะรับสายก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมรายงานตัวเลยครับพี่
จำได้ไหมครับ
จำได้เสียงนี้มีคนเดียวในโลกใบนี้ครับ นะฮะ
ไม่นะลูกบ้าว่ามีคนคล้ายอยู่นะ
จำได้นะ
ก็มีแค่สองคนแต่ว่าคนนี้ใช่
ใช่ถ้าเกิดว่าอีกคนนึงก็จะมาพี่บ้าสฟังผมว่าพี่บ้าสแต่อันนี้คือถ้าเกิดว่าไม่พี่บ้าสฟังผมครับเออใช่เลย
<laughs> วันนี้อยู่ไหนไปงานไหนหรือเปล่าครับพี่
ครับผมสมชายภูเก็ตจำได้ใช่ไหม
เข้าใจครับพี่สมชาย
<laughs> หนูเริ่มสับสนแล้วพี่บ้าส
เอาเริ่มเรื่องเลยเริ่มเรื่องเลยอย่าเสียเวลาเลย
ไม่ใช่พี่แนนนี่เขาบอกจำได้ไหมครับพี่
หนูเริ่มสับสนแล้ว
ไม่ได้ถามว่าไปไหนไหมคือมีนัดเดทที่ไหนกับจีนแดงหรือเปล่า
เออมีไหมคะ
ไม่มีครับวันนี้ฝนตกเลยไม่ได้รัดครับ
โอ้โห
โอ้แถวนี้ฝนไม่ตกนะพี่สมชายเออ
นะฮะพี่สมชาย
อืม
ถามว่าไงครับ
วันนี้ประเด็นของเราฮะ
ถามวันนี้เลย
ประเด็นของเราเนี่ยพี่เป็นคนที่แบบล้านลามากคนหนึ่งนะฮะที่ผมรู้จักมา
ค่ะ ใช่ล้านลาในชีวิตอยากรู้ก่อนพี่สมชายไปเที่ยวมั้งไหมคะ
เที่ยวกลางคืนบ่อยไหม
เที่ยว
ว่า
พี่
กลางคืนไหม
ผับ
ตอนที่ยังไม่แต่งงานใช่ไหมครับ
ไปผับอะไปผับอะไปบ่อยอะ
ไปผับอย่างเงี้ย
ไปตอนที่ยังไม่แต่งงานดีครับตอนนั้น
อ๋อ
อ๋อ
ยังไม่แต่งงานดีแล้วเวลาพี่สมชายจีบสาวในสถานบันเทิงต่างๆพี่สมชายจีบยังไงคะ
ครับ
เนี่ยผมจะเฉลยเลยเพื่อในการไม่เสียเวลานะพี่บาสกับลูก
ครับผม
ค่ะ
ปลาครับ
ยังไงครับพี่
คืออย่างนี้พี่บาสครับ
ครับ
ถ้าเกิดจีบมันมีสองประเภทจีบแบบ
ครับ
ยังไงดีอะแบบคู่นอน
อ่าฮะ
ค่ะ
กับจีบแบบหวังแต่งนึกภาพออกไหมครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
ทีนี้จีบแบบคู่นอนนี่ก็คือไม่ได้หวังแต่งถูกไหมครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ
พี่บาส
ครับ
คือพี่บาสกำลังจะถามว่าวิธีการจีบยังไงใช่ไหมตรงประเด็นตรง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นั้นใช่ไหม
ค่ะ
พี่มีลีลายังไงในการไปจีบอ่ะ
เออเอาแบบคู่นอนดีกว่าเผื่อคุณผู้ชมอยากได้คู่เอ้
คืออย่างนี้
อืม
ยไม่ใช่อยากเอาแบบหวังแต่งเอาแบบหวังแต่ง
คือ เดี๋ยวเอาสองประเภทก่อนผมพูด
ครับ
โอเคค่ะ
สรุปสั้นๆนะ
ครับ
ประเภทที่แบบว่าเราเป็นคู่นอนเวลาเราเข้าไปหาเขาอะเราต้องดูว่าชั้นเชิงว่า
อืม
เขามีผู้ชายมาไหม
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดไม่มีผู้ชายมาปลอดโปร่ง
อ่าฮะ
นะ
ค่ะ
เราก็เข้าไปแสดงตัวเลยไม่ต้องกลัวผู้ชายนี้เราไม่ขาดทุน
โอ้ นะครับ
ค่ะ
แต่แสดงตัวนี้ในที่นี้เราก็ต้องพูดกับเขาว่านั่งคนเดียวเหรอครับ
ผม อืม
ขอโทษนะครับผมขอนั่งเป็นเพื่อนด้วยได้ไหมครับผมพอดีไม่มีเพื่อนมาครับ
ครับผม
ถ้าเกิดเขาชอบเรานะเขาบอกเชิญครับเชิญค่ะอะไรก็ว่ากันไป
อืม ครับผม
ค่ะ
ผมนี่คือสไตล์ผมนะพี่บาสครับ
ครับครับ
ว่าเมื่อนั้นเขาตาจ้องตาสายตากระจ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่าแล้วตอนนั้นน่ะพี่บาสเราก็ค่อยเอาช็อตสองต่อเราก็บอกว่าเนี่ยเราก็คุยบอกว่านั่งนี่ประจำหรือเปล่าอะไรก็ว่าไปนะ
ฮะ
แล้วบอกว่ามากันกับกี่คนอะไรก็ว่ากันไป
ฮะ ครับผม
ค่ะ
แล้วบอกว่าเราก็บอกว่ามื้อนี้ผมขอเป็นเจ้ามือนะครับ เราสปอร์ตเลย
ฮะ แล้วยังไงพี่
ทีนี้ แล้วจอดต่อไปเราก็ ถ้าเกิดเขามีเปิดประตูให้เราก็ชวนออกไปข้างนอกเลยถ้าไม่เปิด
อื
นี่
ประตูให้เรา
ม
ฮะ
ใจเย็นๆก่อนเราค่อยปิดกรงมืดรักหญิงยอดงามต้องมีความใจเย็น
เออ ครับ
เธอมักจะเล่นกลัวถือมากงามเฉิบฉาย
ค่ะ
ครับ
เข้าใจไหมพี่บาส
เข้าใจเลยพี่
แล้วเสร็จป๊บอันที่สองหวังแต่งอันนี้หวังแต่งนะ
อ่าฮะ หวังแต่งอ่ะหวังแต่งอ่ะยังไงครับพี่
หวังแต่งเราต้องดูว่าประเภทสมมติว่าผมยกตัวอย่างเราไปจีบคนที่เป็นลูกปลาขายเสื้อเอโลสมมติลูกปลาขายเรือเอโล
ครับผม
ค่ะ
เราก็ไปอุดหนุนเขาแต่ว่าเราจะไปจีบเขาก่อนเรา
อืม
ค่ะ
อ่าฮะ
แสดงความเป็นเพื่อนกับเขาก่อน
อื
แสดงความเป็นเพื่อนกับ
อ๋อ
ม
เขาแล้ว
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอันนี้ครับ
ค่ะ
เราแสดงความเป็นเพื่อนกับลูกปลาแล้วแล้วเราก็ซื้อสินค้าเขา
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราขณะที่เราพูดไปเราจะไปจีบเขาก่อน
อ
อืมอืม
เราบอกว่าเนี่ยเสื้อนี้ผมชอบเนี่ยสีเนี่ยลูกปลาช่วยออกความเห็นให้หน่อยที่ว่าสีของพี่เนี่ยควรจะเข้ากับสีไหนยังไงอะไรว่ากันไป
ืม ค่ะ
เออนะฮะ
ถ้าเกิดเขาบอกว่าสีตัดลายสก๊อตอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบไหนเนี่ยนี่เข้ากับพี่ไหมอะไรเขาว่ากันไป
ฮ่าฮะ
เมื่อนั้นตอนที่เราซื้อเสื้ออะไรแล้วเราตีสนิทแล้วไอ้นี่คือช็อตแรกก่อน
อ๋อ แล้วเผด็จศึกยังไงพี่อยากให้รวบนิดนึงอ่ะพี่
ช็อตสองต่อไป
แล้วเราจะเผด็จศึกคนที่เข้าไปจีบยังไงฮะ
ครับว่าไงครับ เนี่ยกำลังจะบอกอยู่
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วช็อตสองต่อไปถ้าเราซื้อสินค้าเรากับเขาคุ้นกันแล้วเนาะคุ้นแล้ว
ครับ
แล้วตอนนั้นเราก็ช็อตสองต่อไปเราก็บอกว่าเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวเราหิวข้าวแล้วเนี่ยเดี๋ยวเลิกงานกี่โมงอ่ะเดี๋ยวเรามารับนะอะไรเงี้ยถ้าเกิด
อ๋อ
ค่ะ
เขามีใจเรานะเขาไปกับเราแต่ถ้าเขาไม่มีใจเรานะคุณช่วยให้ตายเขาก็ไม่ไป
อื ม
เออใช่ใช่
ค่ะ
นี่คือหวังแต่งนะ
ใช่นะครับผม ครับผม ฮะ
ค่ะ
เมื่อนั้นถ้าเรากับเขาเราให้เพื่อนคือเราบอกว่าไม่เป็นไรคุณชวนเพื่อนมาอีกคนก็ได้ถ้าเราพาเพื่อนเขาไปกินถ้าเพื่อนเขามีใจกับเรานะเพื่อนเขาของเขานะเพื่อนลูกปลาเนี่ย
อืม
ค่ะ
ฮะ
เขาเป็นสัญชาตญาณนะ
อ
ฮะ
พี่บาสืกับลูกปลาเขาจะหลีกห่างเลยเขาบอกวันนี้ไปเธอไปกันสองคนจ้ะ
ม ค่ะ อ
อ๋อ
ตอืนนั้นแหละเราไปเด็ดศึกเลยพี่บาส
ม
คือแทนที่เราจะได้คนนั้นเราอาจจะได้เพื่อนเลย
ค่ะ
ไม่ใช่เรา เพื่อนเขาเราก็คุยเขาเล่นแล้วก็ตัวลูกปลาเป้าหมายคือเราลูกปลา
จอ
อ๋อแกล้งคุยกับพี่บาส
อ่าฮะคือ
อ้าว
ตีสนิท
เดี๋ยวคือตกลงนี่รวบทั้งคู่เลยเหรอพี่
โอ้ยลึกซึ้ง
ไม่คนเดียวก่อน
ไม่ใช้เป็นทาง
เอาคนเดียว
คนเดียวก่อนถ้าเรา
ผ่าน
คนเดียว
หวังแต่งเราคน
ใช้เป็นทาง
อ๋อ
เดียว
ผ่าน
ถ้าเราหวังคู่นอนเอาสองคนเลยพี่บาส
โอ้
เออ จะบอกว่าพี่สมชายเอาสองคนแน่นอน
ใช่ถ้าแต่นี่ถ้าเราหวังแต่งสมมติว่าผมจีบลูกปลาเนี่ยเราหวังแต่ง
ฮะ
ค่ะ
เราต้องทำยังไงก็ได้ให้เขาเป็นเพื่อนเราจากเป็นเพื่อน
อ่าฮะ
ค่อยมาเป็นคู่รักนึกภาพออกไหมพี่รัฐ
โอ โอเคครับพี่อ่าอันนี้ก็
โอ้
มัน
ถือว่าเป็น
ย
มีลึกกว่านั้นนะพี่บอสถ้าเรา
อะไรที่แนบเนียน
ค่ะ
จะคุย
ครับผม
เนี่ยถ้าเราสนิทกันแล้วไปกินข้าวด้วยกันแล้วอะไรแล้วมันจะง่ายเหรอมันจะยากไป
ใช่ ใช่ค่ะถ้าเป็น
ใช่
สักเพียง
เพื่อน
ครับ
ใด
แล้วความสนิทสนมมันจะเยอะขึ้นเออ
โอเคขอบคุณพี่สมชายมากนะครับพี่
แล้วเราค่อยมาคุยเรื่อง ปลีกย่อยเขาอีกทีหนึ่งเรื่องบ้านเขาว่าเรื่องความทุกข์สุขเรื่องอะไรโอ้หลายเรื่องแล้วตอน
ครับผม โอ
ใช่ค่ะ
นั้นก็ติดกับเราก็เป็นของเรานึกภาพไหม
โอเคครับพี่สมชายเดี๋ยวผมขออนุญาตสรุปสายนิดนึงนะฮะพี่ ครับผมไม่ขอบคุณพี่สมชายมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอ่ะมาสรุปนิดนึงคือผม
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่สมชายก็บอกว่าเรื่องปลีกย่อยก็ค่อยว่ากัน
คือ ใช่ก็คือเป็น step กันไปนะฮะก็คืออ่ะสำหรับพี่สมชายเนี่ยก็คืออ่ะเดี๋ยวไปจีบกันก่อนไป
ค่ะ
อย่าเพิ่งไปออกตัวว่าจีบไปทำความรู้จักกันก่อนเป็นเพื่อนกันไปอุดหนุน
เออ เอาเป็นเพื่อนหรือไม่บางครั้งก็ไปเป็นเพื่อน
เออ
คนที่เราจะจีบก่อนเพื่อให้สนิทกันแล้วค่อยไปจีบกับอีกคนนึงเออ
ใช่ ถูกนะฮะแล้วก็ลองอย่างเชิงในการให้ตัวเองไปกินข้าวต่อไหมเลิกงานแล้วเนี่ยถ้าเกิดยอมไปแสดงว่ามีใจให้เราชัวร์
ค่ะ เออ ค่ะแต่
ถ้าไม่แบบว่ามีเพื่อนไปด้วยก็อาจจะแบบว่าอาจจะยอมใช้เพื่อนเนี่ยเป็นสะพานไปอี่กทอดหนึ่งนะครับผืมอ่ะมารับอีกสายหนึงดีกว่าฮะว่าเขาเนี่ยมีวิธีการจีบหญิงในผับยังไง
อ่าฮะ ใช อ ม ค่ะ ใช่แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อต๊อกครับ
โอ้โหนี่พี่ต๊อกกดไม่ทันพี่สมชายนะฮะ
ค่ะเออ
ครับ
พี่ต๊อกนั่นเองถามยังไงดี
โอ้กด โทรติดยากมากเลยครับ
ค่ะเมื่อกี้พี่สมชายคุยอยู่ค่ะพี่ต๊อก
ผมขอถามคำถามคุณบาสหน่อยครับ
ใช่ มาถามอะไรพี่
ถ้าคุณบาสคบผู้หญิงอยู่คนหนึ่งแล้ว ผู้หญิงไป
ฮะ
เดินคุยกับผู้ชาย คุณบาสจะเลิกเลยไหมครับ หรือคบต่อครับ
อ๋อ อ๋อไม่จำเป็นต้องเลิกพี่ต๊อกเขามีโอกาสมีเพื่อนผู้ชายก็ได้
ครับ
เอออย่างลูกปลาคุยกับพี่บาสอย่างนี้นี่คือแบบว่าคุณผู้ชมทางบ้านจะคิดว่าลูกปลาเป็นอะไรกับพี่บาส
ครับ เออ เออถามเขาก่อนสิครับพี่ต๊อก
ไม่ได้นะ
บางทีเราก็ต้องถามเขาก่อน
ครับ
เอ
ว่าเอ้ยเนี่ยที่คุณเดินคุยด้วยเนี่ยคือคุณคิดอะไรกับเขาหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพื่อนเป็นแฟนมีสถานะเป็นยังไงต่อกัน
อ
ครับ
นะฮะคือเราก็ต้องมีความเชื่อใจไว้ในเชื่อใจคนที่เราคบด้วยด้วยนะพี่ต๊อกเอามาถามประเด็นของเราดีกว่าพี่ต๊อก
ค่ะ
คุณลูกปลาแต่งตัวเซ็กซี่นีดครับ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
พี่ต๊อกครับแอบถามอีกคำถามหนึ่งที่มันเป็นประเด็น
ครับ
ค่ะ
ของรายการเราวันนี้นะพี่ถ้าเกิด
อือฮึ
ครับ
พี่ต๊อกเนี่ยไปเที่ยวกลางคืนพี่ต๊อกจะมีวิธีการไปจีบสาวยังไงพี่
โอ้ยง่ายจะตายครับ
ทำไงครับ
ยังไงคะ
ก็เดินก็ถ้าไม่เห็นเขามีผู้ชายอยู่ด้วยก็เดินไป ผมขอนั่งด้วยคนได้ไหมครับ
เออ
อ่า
แล้วไงต่อแล้วไงต่อพี่ต๊อก
ง่ายๆครับ ถ้าเขาให้เรานั่งด้วยเขาก็มีใจกับเราไงครับ
เอออันนี้พี่ต๊อก
เออใช่ใช่เป็นประเด็นแรกประเด็นแรก
พี่ต๊อกรู้มาจากไหนนี่พี่ต๊อกรู้มาจากไหน
ผมคิดเอาเอง
เออนะฮะ
เออถ้าเขาไม่ให้นั่งนะ
ไม่เคยไปเที่ยวผับหรอกครับ
นึกว่าพี่ต๊อกไปเที่ยวมาโ
เออ เอ
ผมไม่
ถ
อที่ถามเนี่ยนึกว่าไปเที่ยวมาแล้วเนี่ย
เคยไปเที่ยวครับ
ครับผมเลยครับ
วันหลังพี่ต๊อกก็ลองไปดูสิ
ไม่ใช่ครับ ผมคิดเอาเองครับ
ครับ
ไม่วันหลังพี่ต๊อกลองไปเที่ยวดูแล้วลองใช้วิธีนี้เผื่อจะได้
ลองไปดูลองไปดู
มันจะดีเหรอครับ
สาว
อะไรนะฮะ
มันจะดีเหรอครับ
ดีสิพี่ต๊อกอยู่จังหวัดอะไรอยู่จังหวัดอะไรพี่
ดี จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ด
แถว
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
บ้าน
มีอยู่
มีที่เที่ยวไหม
ผมมันไม่มีผับหรอกครับ
คะ
แถวบ้านผมมันไม่มีผับหรอกครับมันเป็นหมู่บ้านครับ
อ๋อไปให้ไกลกว่าหมู่บ้านหน่อยพี่
อ๋อมันเป็นหมู่บ้านไปในเมืองอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ไปในเมืองหน่อยเข้าเมืองเข้าเมืองพี่
เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย
ไปกับใครเหรอครับ
เอางี้เอางี้ผมแนะนำนะฮะพี่นั่งรถมาที่โคราชครับแล้วก็
เออ ค่ะ ไม่ไกลไปร้อยเอ็ดน่าจะมีพวกตะวันดงตะวันแดงสาดแสงเดือนอย่าง
โอ้โห ไกลไปครับ
เออ
เงี้ย
ยกมาที่โคราชแล้วก็ไปเที่ยวก้อนมณี ผมเคยไปเที่ยวอยู่
แต่พวกห้องอาหารอะไรประมาณนี้นะ
ได้หมดได้หมดแต่จังหวัดมี
ได้ได้มีเยอะแยะเลยยิ่งมุกดา
เอ
หารเนี้ยติดกับลาวผับเผิบเต็มเลยนะคะ
อ โอเคครับพี่ต๊อกขอบคุณมากนะครับ
พี่ต๊อก
ครับครับ
สวัสดี
ค่
แค่นี้นะครับ
ครับนะอ้าวอย่างพี่ต๊อกเนี่ย
ะ สวัสดีค่ะ
ก็เข้าไปขอนั่งด้วยถ้าเขาให้นั่งด้วยแสดงว่ามีใจนะฮะ
เออ มีใจ อันนี้พี่ต๊อกเขาก็คิดเองเพราะว่าถ้าเกิดว่าผู้หญิงไม่มีใจเขาก็คงไม่ให้นั่งด้วย
ครับ ถูกต้องครับผม
หรือว่าเขาอาจจะคิดว่าเอ๊ะอะไรนะโต๊ะเต็มอะไรอย่างนี้เลยให้นั่งไม่เป็นไร
เออ อ่ะคุณผู้ชมฮะคิดยังไงเวลาที่ไปเที่ยวผับเนี่ยคุณมีวิธีการจีบสาวยังไงหรือว่าสาวๆครับคุณมีวิธีการรวบหนุ่มยังไงในค่ำคืนนั้นนะฮะ
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
ช่วยโทรมากลับมาคุยกับเราหน่อยศูนย์ใช
ช่วยมาแชร์ลูกปลาหน่อยเพราะว่าลูกปลาไม่เคยไปรวบหนุ่มในผับ
่ ใช่ครับผม 021182377 เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับกับ Sexercise ครับผม
ค่ะ